เราว่าพระเจ้าแสนคำเลอผู้ที่ทำนั้น สมัยราชแสนวีมียศเท้า กำลัง อวดรวนแรงแข่งสักดาว เราลาอาณานิคมระดมพล เคยกระเดงเอากระดังหรือกิจงานเอาทองพระเชิญโชคได้ได้รับพ้น เฉียนเชียงดาวเจ้าพอนี่วะ ก็ร้อนรุ่นส่งหน้ามนปรีเปรมเจ้าแอมมา เราไปเท่าไว้ทศวงนี้เราลงไหล เพื่อไม่ใจจะพึงผ่านวาสนา ด้วยเชียงดาวคราวร้อน แต่ก้อนมาเคยพึงผ่านแฟนวี ไม่มีภัยมันกลับมาเห็นกี่ดีกว่าไรนี่วะ มึงไม่ต้อง ถากถางเสด็จพ่อ มึงจงฆ่ากูซะสิ ไอ้แสนคำ แหมยังปากกล้า มึงก็มาเห็นกี่ดีกว่าไฟพอเรือไอ้ที่แพ้มันจะเน่ใช่ไหม เราส่งไฟ แล้วทหารมันชาญใจ แยงยศใหญ่แห่มาละ เมื่อมาทานี่ จะยกย่องน้องสาวให้เจ้าก้าวตำแหน่ง แล้วไอ้ตั้งแต่งเป็นพระมเหสียอมตาย กำลังนั่งตะลอมรอบรอบคนนี้อยู่หน้าที่ปราสาทไอ้ราชวัง มึงฆ่ากูซะสิ มึงจะทรมานจิตใจกูไว้ต่อไป มึงจะขืนเลี้ยงกูไว้ก็ไม่มีทางเลยกูจะเป็นของมึงอย่างง่ายๆไอ้สัตว์หน้าขน หยุดนะ อย่าลืมว่าไอ้แสนคำไม่เคยงอนงอผู้หญิงไหนมาก่อน นี่เป็นบุคคลแรก กูจ้างให้มึงงอกูเหรอ ทั้งๆที่ มึงไม่ได้จ้างแต่ว่าไอ้ความสวยของมึงน่ะสิเออเจ้าเหมรา อย่าลืมว่าเวลานี้แกมันยังกับใครที่อยู่ในกำมือของข้า แหมมันนี่ไปได้สักกี่นาม ไอ้บอโทก็ดังโอนมาบอลุ่นไหมว้า เออ นี่หมายความว่าเจ้ายังจะแข็งข้อต่อไป ดูที่ว่ามันจะไปได้สักกี่น้ำ มึงฆ่ากูสิมันจะได้ตัวกูก่อนต่อเมื่อกูตายแล้วมันจะได้เพียงซากศพกูเท่านั้นน่ะ ยังยังไม่ทันถึงตาย <laughs> เธอจะต้องตกเป็นของข้าสักวันหนึ่งนะแต่เวลานี้น่ะข้าอยากที่จะให้แกอยู่ในระหว่างใช้ความคิดนะให้ควรให้ดีเอ็งจงคิดซะเถอะว่าไอ้ทางที่แกจะหนีไปรอดนั้นมันน้อยเต็มที่จะบอกให้ มีทางเดียวเท่านั้นถ้าคิด รวมหอลงโรงด้วยสักข้าแล้วแน่นอนตำแหน่งของเธอจะเป็นตำแหน่งที่ราชินีที่ยิ่งใหญ่ของอาณาจักรแสนหวีนะเธอจะไม่พอใจเหรอ น้ำลายรดหน้าเขาเลยเนี่ย นำไปขังไว้ จนกระทั่งว่ามันสารภาพรัก แหมใจแข็งเหลือเกิน เหมือนกับมึงนะใจแข็งบานี่ ชีวิตตายคือว่าไม่ไม่ลงทีเดียวนะ อุจจา ขัดจดไม้ตัวบรรจงเต็มบรรทัดมาเลยกันว่า เขียนว่าจากห้องโน้นนั่นแสนยุ่งจุ่มนะกันว่า ขณะที่ฉันเขียนจดหมายตึงเตือนฉันกำลังนั่งตบยุง แต่จนเลวจนรอเตอร์ก็ไม่ได้เห็นใจของพี่เลย ดูกระไรนำใจของนาง ที่ช่างแข็งกระด้างซะอย่างนี้นะว่า พี่เคยเขียนตรงมาไม่รู้กี่ฉบับน้องได้รับหรือยัง รับแล้ว เออเจ็ดคนหมดแล้วแม่เอ้ยใจเยี่ยมมุบรมเลยใจนะ รับแล้วบ้าไปเจ็ดคน แต่จดหมายพี่นะภูมิใจนะที่ได้รับใจน้อง ถึงแม้ว่าพี่จะได้มาโยกได้จิตก็รับรองว่าจดหมายได้ไปโยกแก่คนน้องนะพี่สบายสบาย แหม คิดไอ้บ้ายิง พุ่งมาชิงลิงอยู่ งั้นมันเรื่องก้องปาง รับรองว่าพุ่งก้องปีไม่ใช่เป็นปัญหาที่จะกีดกันความรักระหว่างเราทั้งสอง ความรักอยู่ที่หัวใจไม่ใช่อยู่ที่พุง นี่ ที่ปากมิ้นนั่นแหมปากมิ้นไปเลยยาสีฟันรอดไม่กี่ทางแต่ไม่คิดซื้อมาทู่ใช่ พี่ พี่เจอมากินตั้งรอดน้องไม่รู้ เกี่ยวคลื่นเกี่ยวคลื่นก็ไป ไม่ได้ทำเปลือนั่นกล้องป้ามาแล้ว แม่พระแม่พระจอมยาวมอมีอ่อนยิ่งเศร้าอย่าครึ่งข้าว แม่ เคลียร์กรอบสมหวัง ออกเจ้ายิ่งแง่มาลาเรือเพียงยาพังเธอ ยิ่งควงแล้วยิ่งแขนจะแว่นคำ นางตอบโตว่าแล้วฉีหน้ามอมนี่นะ เป็นเจ้าจอมทศพิธ แต่นางจิตเสื่อมซ้ำฉันเพียบพร้อมแล้วยอมตายซับยำไม่ยอมทำความชั่ว งี้มัวเมา ดี เมื่อฉันเป็นแฟนอ่อนไว้ได้แต่ใจสิงมันจะสิงไปสักกี่วัน เราไม่ตัวจริงแล้วที่ชาไม่เป็นทานเขา ก็จะวัดอำนาจเยียบชาเราฉันยอมเอาชื่อไว้ แล้วจะไม่ค่ายตัว ถึงอยากได้เหรออยากก็เพียงสร้างพี่ดอกเลยนะ มึงดูถูกกูถึงอย่างนั้นเชียวหรอวะ ฉันยอมฟรีแล้วร่างกายได้เป็นผู้ว่า สู้ชีวิตจิตใจไม่เกรงกลัวให้คนชั่วกระทำ เขียนมันนางบำเรอ แฟนคำซ้ำสร้างนางสนม ให้อบรมปลอบขวัญกันเสมอเองจะพยายามเกลี้ยกล่อมเองคือมันทูตลิ้นทองหรือแม่สื่อลิ้นทองของกู ขอพระองค์นะจงอย่าเราร้อนประไทยไปเลยอีกสักหน่อยนะก็คงจะเอออวยตกลงกันได้อยู่ดีนั่นแหละเออเจ้าพญาว่าใสจงไปจัดการ เออด้านกำลังเอาไว้ เราท้าเขาไปแล้วเนี่ยเราจะต้องพยายามหาทาง ป้องกันมันจะจู่โจมเวลาไหนก็ได้ข้ากลัวแต่ว่ามันจะลอบกัดพยากรรมกราบลาจัดการตามกระแสรับสั่ง นำไปคุมขังเอาไว้ เชิญทางนี้ เอาพวกเรา จงพยายาม คอยสอดส่องมองดูที่บริเวณชายเขตแดนก็เราราชการกราบลาจัดการตามกระแสรับสั่ง เออเมื่อมีอะไรผิดสังเกตเราก็จงจัดการมีคนแปลกหน้าแล้วก็ฆ่ามัน ถ้ามันกล้าเราเลยก็มึงตายแล้วสิได้เหมือนกัน เมื่อคอยคุมกันแล้วควันใจไปสู้ เมื่อข้าพระทองเราไปแปลงกันซ้ำซ้ำ ก็ตั้งทันเท้าเจ้าฟ้ามันนี้ไม่ทันใจคนผู้สนใจ เรานี้ไม่ทันใจคน เราผู้สนใจ เราไว้นายดวงดาวมุงไม่ว่าเป็นนายทัพคุมพลนับ เป็นหมื่นเย็นเศร้า ใกล้นครแฟนวีที่ทำไป สร้างทัพเย้ยหยุดยั้งเราตั้งรับรอง ต้องก่อสร้างวางไข่มันหลายรอบทีนึง เพื่อเป็นกรอบกันไกล มีเศร้ามอง เรียกว่าตอนหัวไหวทั้งไม่ปองหาข้าวของคนมาเราเป็นเสบียง แล้วกว่าตอนผู้คนตะมันนีบรรดานีนำมา อย่าควังเสียง หยุดหมู่บ้านหลายทางยังพร้อมเรียงตัดลำเลียงแฟนวีเราทำอย่างนี้อุบาย ถ้าหากว่าเราพลีพรามเข้าไปกำลังของแสนหวีเนี่ยมีกำลังเหนือกว่าเราตั้งเป็นไหนๆมันเป็นต่อเราอยู่หลายขุมทีเดียวเช่นนั้นครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องค่อยเป็นค่อยไปทีเล็กทีละน้อย และนี้สถานที่ที่เรามาตั้ง กองทหารเราอยู่นี้ก็เป็นตำบลตำบลหนึ่งที่ถูกรังแกจากทหารของแสนหวีเป็นประจำตำบลนี้ใครๆก็เรียกกันว่าตำบลบ้านจอมทองนะ ทีนี้เราทราบมาจากบรรดาชาวบ้านที่เราไปเราควังว่าแม้กองทัพของแสนหวีนี่โหดร้ายทารุณต่อพวกเขาเพียงไรเราก็ได้มีโอกาสรับทราบนะ มันเที่ยว กระทำทารุณโหดร้าย ฆ่าชีวิตคนเล่นเป็นผักปลา โดยเฉพาะมันก็จะมาเรียกเก็บค่าสวย เป็นประจำทุกๆเดือน ทั้งๆที่มันรู้อยู่ว่าคนแรงทำนาไม่ได้ข้าวมันก็ต้องการถ้าว่าใครขัดขืนมันก็ฆ่าซะเป็นว่าเล่นเป็นผักเป็นปลา ผู้หญิงสาวคนไหนใครในตำบลจอมทองที่เห็นว่าเป็นที่ต้องตาต้องใจมันก็ฉุดฆ่าเอาเสียอย่างดื้อๆใครไปขัดขวางการกระทำของมันมันก็ฆ่า นี่ มันร้ายมนุษยธรรม พวกมันน่ะ ล้วนแล้วแต่ใช้จิตใจของสัตว์ป่าเข้ามากระทำต่อพี่น้องชาวบ้านจอมทองครับ ชาวจอมทองนี่บายใช้ขึ้นจังตั้งแต่พวกเรามาอยู่ในบริเวณนี้ก็นั่นเราอาศัยพวกชาวบ้านเนี่ยเป็นสะพานที่จะไต่เต้า เอ่อก็ไปสู่การจู่โจมและจะแย่งเอาตัวเจ้าหญิงเหมรา เราพยายามที่จะใช้หลักจิตวิทยาครองใจชาวบ้านในบริเวณนี้ให้ได้ก็สบายไปเลยทีเดียวเรารู้แล้วว่าเขตนี้เป็นเขตที่เรียกว่าอุดมสมบูรณ์ที่พวกมันจะมาเรียกเก็บค่าสวยเป็นประจำนะ อันดับแรกนี่เราก็ค่อยทำทีละเล็กทีละน้อย คือเราจะต้องพยายามหาทางตัดลำเลียงเกี่ยวกับด้านอาหารซะก่อน ด้านอาหารแล้วก็อาวุธของมันนะเราพยายามที่จะ ขโมยทีละเล็กทีละน้อยนั่น เพราะว่าเราจะตะลุมบอลแน่นอนเราจะต้องพ่ายแพ้ไม่อย่างแมลงเม่าบินเข้ากองไฟเป็นแน่ เราหลัก อาศัยหลัก กู เราไม่โดนหลกแตงมันกูเอามา มาใจรีดแต่ดีว่า หลักผักเดียว เหล้ามันควันไล่เลย เอามาชาด ขอนต้นสักอัน ข้าวอยู่กับต้นหยกขอมาเลยเอามันทำปลือมือมาพามาตั้งคอ อย่าให้มันเลื้อไว้ในหน้าตะ กอนึกว่าเป็น ก็ไอ้หลักมาชาติ หลักหยกลามกันเลยดีกว่า ทำกันเสร็จ มันเห็น ว่าพวกเรานี่คือพวกมีอันจะหลัก มีอันจะหลัก เขามาถึงกระทำไก่ทอดเลย ไก่ทอดเนื้อมาไก่ทอดทุกดีตลอดชิ้นหนึ่งตั้งแปด เนื้อเรื่องจังเมืองจริงโว้ โทอยากซื้อเลยก็ไม่รอยแดงเจ็บ แรกเห็นใจเต้นตึกตึกปวดหัวกลางดึกต้องกินประสาทนอนแรด ที่ยืนน้ำลายไหลซอ พี่อยากจะต่อว่าซ่องชิ้นสิบแปด ย่อยวอดน้ำลายมันย่อยวอดพี่กัดขวัญกรอดไปยืนข้างเตาแก๊ส หลัดดวงทำเพชรแล้วโว้ โทไม่นึกเลยว่าเลือดย่อยแดงเจ็บ มันแรงเรื่องหลักไก่ดอก พอนายพูดไปเรื่องเพลงนู้น แล้วเทียน เอาทีนี้พวกท่านก็ทยอยกันไปก่อนเดี๋ยวจะตามไปครับ เออเดี๋ยวเจ้านายตามไปก่อนแล้วกันก็จะตามไปเดี๋ยวจะจัดการเรื่องการสร้างค่ายกันก่อน นะทีนี้พวกเรา ที่เหลืออยู่เนี่ยก็รีบจัดการสร้างค่ายคือทำรั้วรอบขอบชิดให้เป็นอาณาบริเวณที่แน่นอนเราจะสร้างเป็นอาณาจักรอาณาจักรหนึ่งของพวกเราโดยไม่ให้บุคคลภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องเออ ครับ เอานะ ร่วมแรงร่วมใจกัน ผลของความสามัคคีเนี่ยก็จะเล็งก็ยังผลให้เกิดความสำเร็จโดย เร็วที่สุด ช่วยกัน ช่วยกันเทียน ทีนี้เรานี่ เหมือนเหมือนกับกูนี่ โดยเฉพาะวิชาในด้านการก่อสร้างนั้น มึงนั้นไม่ค่อยมีหัว กูนั้นหนักออกแบบกูหนักเขียนแปลน เอานะ กูจบสถาปัตย์มานั่นกูนั่นอี สถาปัตย์ได้เปรียบ ไม่จบสถาปัตย์ก็กูไม่ได้พบผ่านผ่อน ด้านทฤษฎีแต่ว่ากูผ่านด้านปฏิบัติเคยเห็นเคยพบ ศึกษามาโดยประสบการณ์ ทีนี้มึงไม่มีความรู้อะไรก็ต้องทำงานอยู่ท่าไปตัดไม้มามึง หาว อืมมึงยืนอยู่ในไปช่วยกันแบกไม้ไม้กูกันช่างนายช่างใหญ่เหมือนกัน ช่างอะไรแต่แต่โจ้ไม้ก็ไม่เป็น ช่างยืนแล้วกู ยืนต้องพลักเป็นช่างโอ้สำคัญนั่นช่างยืนนั่น ถ้าช่างยืนพิษนั่นไม่แท้เหมือนกันนั่นสมมติว่ายืนจาก แต่ที่ยืนจากยืนตีนเสาก็ได้ไอ้แต่ไม่รู้ลุย ผิดพลาดนั่นแบบนั้น ว่าแล้วก็ตามตัดไม้ได้มันถึงกับ ลงลง ลง ลงอ่า ทีนี้ก็ได้มาแล้วครับว่างแล้วครับแล้วได้ที่มึงพามาตั้งต้นนะไม่ ตัดเยี่ยมปางไอ้มันเช่นละ ตัดไม่ได้ไม่รู้ขนาดมันมึงตัดเองมึงรู้นะ ต่อมึงชำนาญในการตัด กูนึกว่าพอปล่อยมือกูมึงนะกูนั่งเขียนเปลนอยู่นี่ เอาตัดก็ตัด ให้นกตัดมาอ่าตรงนี้เดี๋ยวมึงวาดแปลนแล้วก็ขุดลุ่มล่าง อืมศูนย์เมตรที่นั่น นี่ขุดในครามเม็ดที่นั่นกูชีดไปแล้วที่ขี้ตามขานั่นที่ให้ขุดนี่มึงขุดลงที่ว่างหามกา เสียเม็ดที่นี่แปลนนี้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ก็ไล่ ไล่อะไรล่ะ ไล่แปลน ไล่ปรือแล้ว มึงเป็นผู้สร้างแปลนกับมึงนั่นไล่แปลน ไอ้ไล่นะมันง่ายดอก สร้างนะไม่ยากหายก็ไล่เสร็จแล้วทำมือโนวันอย่างลุยเลย ไล่กัน ไล่เสียเวลา เสียเท่าใดทีนี้ก็ไล่แปลนนี้ถึงดอก ไล่แปลนเดียวกัน ใช่ เจ็ดแม่มึงได้เลยอ๋อ กูบ่รู้เลยมึงเลงอะไรนั่น ดูดทุกคน ว่าเพื่อนไล่แปลน แม่กูช่วยมึงนะเออ เราโบเดียวกัน ว่าเพื่อนไล่แปลนลบลังกาไม่รู้อันนั้นไล่แปลนนะ กูช่วยมึงนะ เพื่อนมันจะไล่แปลนนี่เพื่อนหัวตัดตรงนั้น เราได้เราตำแหน่งเราแบ่งหน้าที่ เร็วเร็วรีแล้วร้อนรนกันควนคว้าง ลุงนำเพื่อนแล้วสนิทตามทิศใคร ออกเดินสายเราตำรวจเที่ยวตรวจตรา ดูทางนี้ที่ลายไหวซับซับเพื่อรุกรับรณฤทธิ์พวงมิตรยาว ข้อตั้งทับนายรุ้งลุงยมมานายกข้ามานายทุนทันคุณกรี ท่านคุณตี มีทุนเป็นบุญนักเราจึงลงรักทิมใจวิไลสิ ไอ้รุงไปยาซาเจ้าตานีโอกาสดีของชาย แล้วคงจะได้เธอ รอเงินใส่เปล่าก็ให้หน้าเรานี้ไปหาแม่ใหญ่ แกคงจะได้เสมอ น่าจันเราหน้ารอนี่ก็งอเนื้อล่องละเมอเงินทอง คล้องคำนั้น เพราะพิมพ์ใจกลับมาหาบ้านเมตระนักเนในใจเคยไขว้ความ เรารีบไปติดต่ออย่าข้อปันจีบหนังยันแม่ใหญ่เราต้องได้เมีย รับรอง เราเอาเงินใส่กระเป๋าเข้าให้หนักๆแล้วแน่นอนนะ จะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ใช่ไหมแก้วไม่รู้ครับ นี่ปรึกษากับดิ โก้ก็ ไม่ โชคในหลักดวงสักนิดเดียวแต่ว่าไม่ทีไปไหน อยู่ไปแบบนั้นนั่นก็ถือว่าเป็นข้าเขาโตยำอยู่มาตั้งแต่ครั้งสมัย พอเขาเนาะ ไม่ตายเสียก่อนดอกจ้า ตายเสียได้ครับดีเหมือนกัน ไม่เดียวแต่ว่าทำไมไรเดี๋ยวทราบว่ามันพอยิบก็ไปไหนเฉย มึงเอาชอบไรใคร คนในครั้งโซเชียลนอทากนะมึง นี่มีความเจริญเลยมึง สมัยในยุคนี้ก็ต้องเขาเรียกว่ายุคจรวด ใครดีใครได้ฮะ ก็ต้องรีบช่วยโอกาสสมัยนี้ก็เรียกว่าสมัยนำขึ้นรีบตักฮะ มึงอย่างมัวที่ทำมัวทำมาไอ้ได้ฮิตกัน โลกอวัชชาโลกอวัชชาครับ รับรองนะจิตใจไปเลย จิตใจไปเลย ใช่ นี่มันอย่างเช่นเวลานี้เราเหมาะสมเหลือเกินก็ใช่นี่แผนก็ยังสำเร็จ แผนสำเร็จเลย แผนที่จริงไม่ความว่า นี่เป็นแผนการที่เราหาทางกลั่นแกล้งไอ้ไอ้ไหนลุงมันดอกเพื่อที่จะหาทางให้มันออกอ้างไปจากเมียมันซะนี้เราได้บ้าเมียมันนี่ก็ใช่เท่านี้เราที่เราต้องการ แล้วก็แน่นอนเรื่องการที่ว่ามันมีโอกาสได้กลับมันน้อยเหลือเกินน้อยเพราะกองทัพแสนหวีเนี่ยมันมีจำนวนมากมาย แล้วพวกมันอาจจะไปตายกันตอนนั้นน่ะมันไปตายกันตรงนี้พวกกันอ่าเดี๋ยวเราสบายทางนี้เราจัดการตีไถ่ครัวเลยอ่า ของเบียร์ใส่เปล่าเดี๋ยวนี้โดยเฉพาะนายจันนี่เป็นคนที่เรียกว่าตาหล่อเอ็นเงินกันแล้วรับรอง เอาเงินไปได้เรื่อยๆกันแล้วแน่นอนเราอีกคนใหม่ไงนี่ต้อง แป้วคุณสักคน อ่าแล้วเราคนได้อย่างสบาย ถ้าไม่แป้วคุณสักคนเวลาเราควันเราคนนี่บางทีไม้เย็ดๆมันติดหูควัน ควันจะกินไม้ต้นใหญ่ได้ไม่ถนัดทนี เพราะฉะนั้นต้องแป้วคุณให้เตียนเสียก่อนฮะ Do you know? เล่งรัง ข้างกอกขีดสูบอยากเข้าผม เออมึงเล่ไม่รู้ว่ากูแต่ว่าเหมือนรังอยู่เว้ย แม่ เหมือนรัง ไม่ใช่เหมือนรังไม่เหมือนรังใส่ในว่ากูแดงแดงนี่ หรือไม่แดงนะเดินนุ่นลงรังรถบรรทุกเลนปอนคุณทกวัว หรือผมไม่แดงอ่ะเทียน กูว่ากินเล่ว่าถึงแมนว่ากู ไม่เป็นรังกับลูกกูแต่มาบ้านรังบางทีเว้ย นี่ลูกกูส่งมาอยู่กับรังเว้ย นี่เมื่อกี้วันนี้มันเอา ขนมปังมาควัก พร้อมด้วยแยม สัตว์พันนี้กินแยมกินนมปัง แม่ เออจ้ะ ดูไปคุดว่ามันขี้นูดู แม่ไม่ใช่รางที่กินแยมกินนมปังนะบางซานี่ อืม โอ้ น่าคิด